เจริญพรญาติโยมทุกคน ก็ปีใหม่มาอีกแล้ว มาเร็วจัง เวลาผ่านไป อีกหนึ่งปี เราทุกคนแก่ลง หนึ่งปี เวลาเหลืออยู่ น้อยลงหนึ่งปี เนี่ยเราพรนี้มันสั้นแต่ต้องพูดตรงๆนะฮะ ให้เราได้ สำนึก ให้เราได้ตระหนัก ในความเป็นมนุษย์ของเรา ทำยังไงมันจึงจะได้ดี ทุกวันนี้ได้ยินคำพูดคำใหม่ที่สมัยก่อนไม่ค่อยได้ยิน ตอนนี้แฟชั่นใหม่ว่า ข้าพเจ้าหรือหรือฉันนี่ไม่ดีพอ คำนี้ไม่ต้องใช้เอาไปทิ้งเลย คำนี้มันเกิดจากความคิดผิด ทีนี้เราเราต้องเข้าใจความหมายของคำว่าดี เราไม่ใช่ว่าเราไม่ดีพอ เราต้องเปลี่ยนว่าบางสิ่งบางอย่างยัง ทำไม่ดีพอยังพูดไม่ดีพอยังคิดไม่ดีพอเท่านั้นเอง เป็นเรื่องชั่วคราวไม่ใช่ว่าเราจะต้องเป็นอย่างนั้นตลอดไป นั้นก็ขออยากปีนี้อยากจะขอให้ทุกคน ให้โอกาสพุทธศาสนามากขึ้นให้เกียรติพุทธศาสนามากขึ้น โดยเฉพาะในภาคปฏิบัติ ศรัทธาของชาวพุทธ พิสูจน์ได้ยังไงไม่ใช่พิสูจน์ว่าเชื่อจริงๆเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์มันอยู่ที่วิถีชีวิตอยู่ที่การดำเนินชีวิต พอเราเชื่อแล้วเราก็ต้องพยายามพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราเชื่อจริง หรือไม่จริง เราจะเชื่ออย่างไรก็เอาคำสอนพุทธเจ้าเหมือนเป็นเครื่องมือ หรือเป็นยารักษาโรคเอาไปใช้เอาไปทาน และได้ผลอย่างที่พระพุทธเจ้าและพระอริยสาวกทั้งหลาย ได้สั่งสอนหรือไม่ยังไม่ต้องเชื่อมากเชื่อพอที่จะเอาเป็นสมุติฐานเอาเป็นเอาไปพิสูจน์ คนเรานี้ ดีกว่านี้ได้คือการกระทำของเราดีกว่านี้ได้การพูดของเราดีกว่านี้ได้ความคิดของเราดีกว่านี้ได้จะจะดีได้ ก็ไม่ใช่ด้วยความหวังหรือด้วยพิธีกรรม หรือด้วยการอ้อนวอนใคร แต่อยู่ที่เรารับผิดชอบชีวิตของตัวเองรับผิดชอบ ชีวิตคือตัวเองคือรับผิดชอบการกระทำการพูดการคิด คำสอนพุทธเจ้าเนี่ยมีสิ่งล้ำค่าเลย นั้นอย่าไป สนใจแต่เรื่องที่ให้ความสุขเล็กๆน้อยๆชั่วคราว เอานำคำสั่งสอนพุทธเจ้าเอาไปใช้ เพื่อเข้าถึงความสุขที่แท้จริง ไม่เหลือวิสัยของมนุษย์นะ มนุษย์เรามีศักยภาพ มากกว่ายิ่งกว่าที่คิด เราลองมาดู เพราะว่าถ้าเราใช้ชีวิตโดยการให้ทาน โดยการทำความดี โดยการเสียสละ โดยการสร้างครอบครัว สร้างชุมชนให้อบอุ่น มีความซื่อสัตย์ต่อกันและกัน ความเคารพต่อกันและกัน ความให้อภัยซึ่งกันและกัน ความเมตตากัน จะนำไปสู่ความสุขใช่หรือไม่ ทีนี้ถ้าเราต้องการความสุข ไม่ใช่ว่าจะจัดสรรสิ่งแวดล้อมพอ ต้องฝึกจิตใจไปด้วย เพราะสิ่งที่ทำให้จิตใจเรา มีทุกข์ หดหู่ ซึมเศร้า วิตกกังวลต่างๆ ก็อยู่ที่ใจมากกว่าอย่างอื่น นั้นเราต้องจัดสรรทั้งภายนอกภายในพร้อมๆกัน อันนี้เรียกว่าเป็นการให้เกียรติพุทธศาสนา สำนึกในบุญคุณของพุทธศาสนา โดยการเอาคำสอนพุทธเจ้ามาพัฒนาชีวิต ให้พัฒนาครอบครัว พัฒนาชุมชน พัฒนาสังคม ก็ขอให้ทุกคนตั้งอกตั้งใจ ใช้พุทธศาสนา ใช้คำสอนพุทธเจ้าเพื่อทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ชีวิตครอบครัวเราดีขึ้น ชีวิตของทุกคนในสังคมดีขึ้น ขอมีแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลนานเถิด